ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ก็จะพามาดู อุโบสถนะครับ ที่สวยงามที่สุด ในกรุงเทพนะครับ อยู่ที่วัดไหนนะครับ เราจะพามาดูนะครับ นี่ได้นะครับ อยู่ที่ วัดปริวาสนะครับ ราชนะ วัดปริวาสนะครับ ที่วัดปริวาสนะครับ อยู่ที่หน้า ถนน พระราม 3นะครับ ซอย 30นะครับอันนี้ก็จะอยู่ที่ด้านหน้านะครับ รถเมล์ผ่านก็จะมี 205นะครับผ่านหน้าวัดนะครับ จะมีค่ารถ BTS นะครับ เราจะพาเดินเข้าไปดูนะครับว่า ในวัด ที่ว่ามีอุโบสถที่สวยงามที่สุดนะครับ ในกรุงเทพ มาดูครับ อันนี้กำลังเดินนะครับเดินไป ข้างในวัดนะครับ กำลังเดินไป ครับ ว่ามาดูซิว่า อุโบสถวัดนี้ ที่เขาล่ำลือกันว่า เป็นโบสถ์อุโบสถที่สวยงามที่สุด นะครับและ มีสถาปัตยกรรม ที่แปลกกว่าที่อื่นและก็ไม่เหมือนใคร ในวัดกรุงเทพนะครับ ตามผมมาดูนะครับ เรากำลังเดินเข้าไปนะครับ ในวัด นะ ก็จะมีศาลานะ ช่วยญาติ มาเข้าด้านหลังนะครับ ด้านหลังวัดนะครับ ดูแล้วนะ เข้าด้านหลังวัดนะครับ เดินมานะครับ พาเพื่อนๆมาดูทำความรู้จัก ว่าอุโบสถ วัดปริวาสเนี่ย ที่เขาบอกว่า งามแล้วก็แปลก กว่าที่อื่นกว่าที่วัดอื่นนะครับมาดูครับเรากำลังเดินเข้าวัดนะครับ เดินเข้าประตูวัด นี่ก็จะเป็นที่เราสร้างนะครับสร้างอยู่ แล้วก็เสร็จแล้วครับ เสร็จแล้ว เดินเข้ามานะครับมา โอ้จะเป็น ด้านหลังนะครับด้านหลังของวัดนะครับ เดินมานะครับมาดู นี่แหละครับ มาดูเลยครับว่าอุโบสถ ที่สวยงาม ที่สุดในวัดกรุงเทพนะครับมาดูว่าเขาสร้างยังไง และก็สถาปัตยกรรมเป็นยังไงนะครับ ดูนะฮะ พาเพื่อนๆมาดูนะ ใกล้ๆก็ได้นะ รูปลาย สัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ ต่างๆนี่จะเป็นข้างโบสถ์นะครับ ข้างโบสถ์ ครับจะมีรูปปั้นต่างๆ ที่อยู่ นะครับ
ขายสวย สวย
ตามเสาตาม แผงนะครับก็จะมี นะครับข้างในนี่จะเป็นข้างโบสถ์นะครับ ข้างอุโบสถ จะมี รูปปั้นป่าหิมพานต์ หลายๆสิ่งหลายอย่างนะครับ ดูนะฮะ เพื่อนๆมาดูนะ เป็นคติธรรมนะครับ สวยงามมากนะครับดูเลยนะ นี่เป็นด้านนอกนะ นี่จะเป็นประตูนะครับประตูนี้จะทำด้วย เลสอย่างดีนะครับเงาวับนะครับ เป็นรูปมังกรนะครับ ถือดาบนะครับ นี่ก็เดินไป เดินข้างโบสถ์นะครับ ข้างโบสถ์ ข้างโบสถ์นี้ก็จะมีเป็นรูปสัตว์ป่าหิมพานต์ตำนานเล่าเรื่อง สัตว์ป่าหิมพานต์นะครับ นี่นะครับ ดูนะครับแปลกนะครับสถาปัตยกรรมไม่เหมือนที่อื่นนะครับดูครับช่างเขาทำได้สวยนะครับ แปลกมากนะครับสวยงามมากนะครับ ท่านเจ้าวาดบอกว่าเป็น โบสถ์ที่สวยงามที่สุดนะครับ ในวัดกรุงเทพนะครับ ดูสถาปัตยกรรมนะครับ นี่รอบนอกนะครับนี่รอบนอก ด้านนอกนะครับ นะฮะด้วย สวยงามมากนะครับเพื่อนๆ สัตว์ป่าต่างๆนะครับเป็นรูปพญานาคเกี้ยวก็มีนะครับรูปพญานาคเกี้ยวนะครับ สวยนะครับ อันนี้จะเป็นหน้าอุโบสถทางเข้านะครับ อุโบสถทางเข้า ด้านหน้า จะมีรูป องค์ สัตว์หลายๆอย่างนะครับ น่าทึ่งมากนะครับ ช่างได้ทำได้สวยมากนะครับ นี้เราก็จะมาเข้ามาดู ข้างในโบสถ์นะครับ ดูนะ สวยงามนะครับเสา อะไรอย่างสวย ตัวป่ามังกรนะครับ ทางเข้าประตู ดูได้นะเพื่อนๆสวยมากนะครับช่างทำได้สวยมากนะครับ แปลกกว่าที่วัดอื่นนะครับ พามาชมอุโบสถ ที่สวยงามแปลกนะครับ แบบสถาปัตยกรรม แบบจีนนะครับค้าเขากับไทยนะครับ นี่จะเป็นประตูทางเข้านะครับ ก็จะมี แมว ปั้นอยู่นั่ง บูชาดอกไม้นะครับ นี่จะเป็นข้างในเข้ามาในโบสถ์แล้วนะครับ ในโบสถ์นะครับสวยงามมากนะครับ ในโบสถ์นะครับจะเป็น พระประธาน สมัย สุโขทัยนะครับพระสุโขทัยนะครับ สร้างได้สวยงามมากนะครับ ดูนะ เราเข้ามาดูใกล้ๆนะหลวงพ่อนะฮะ หลวงพ่อสุโขทัยอายุก็ราวๆ200 กว่าปีนะครับ ซึ่งเป็นพระประธาน ที่อยู่ในอุโบสถ ที่สวยงามที่สุดในกรุงเทพนะครับ สวยมากนะครับเพื่อนๆดูได้นะครับ ฐาน ทำได้สวยมากนะครับหลวงพ่อ อุโบสถ วัดปริวาสนะครับ สวยแปลกครับ แปลกกว่าที่อื่นนะครับ นี่จะเป็นข้างในโบสถ์นะครับในอุโบสถนะ ชมไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะมีพระ ที่คอยนะครับ นี่จะเป็นอีกเดือนด้านหนึ่งนะครับ ด้านทางประตูออกนะครับ ทางประตูออกก็จะมีประตู ออก ไฟก็สวย ด้านบนประดับไฟนะครับ โคมไฟ สวยงามมาก สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ขอให้กดเพื่อนๆฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ สวัสดีครับ